ประโยชน์ก็คือว่า กรณีที่ลูกค้าเขาทักมาหาเราแล้วยังเงียบๆอยู่ เราสามารถส่งโปรโมชั่นหรือข้อความไปกระตุ้นให้กับลูกค้านะครับ นี่คือตัวอย่างที่ผมส่งให้กับลูกค้าทุกคนนะครับ ที่ทักมาหาเราทางเพจนะครับ คือการยิงข้อความหาลูกค้าทุกๆคนนะครับ เพื่อกระตุ้นให้เขามีความต้องการที่อยากซื้ออยากใช้บริการของเรานะครับ